มาตรวจเวรห้องน้ำในหอมีกริด และก็มีปัทวีและใครอีก
ชุมพวงครับ
ชุมพลเนาะ ทำครบสามคนเลย
ครับ
อ๋อ ลงตัวแล้ว ณัฐพัฒน์ทำอะไรครับ
ทำครับ
ทำอะไร
ทำครับ
ไปเลยครับ
ทำอะไรครับ
เดี๋ยวครูตามไป
ทำอะไรครับ
เดี๋ยวครูตามไปได้หนึ่งกลุ่มแล้ว ได้เวรห้องน้ำในหอ สะอาดไหม ทำดีไหม
ดีครับ
อ๋อ เรียบร้อยเลยเนาะ และเวรหอนี่ใครไม่รู้เนาะ
เดี๋ยวคุณได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้านี่ไปตาม
ใช่ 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 เออ นายปัทวีก็ทำแล้วเนาะ เออ เก่งมาก แล้วก็หอ เวรหอนี่ใครหนอ ธาดา ธาดาอยู่เวรอะไร
ห้องน้ำครับ
ไปทำตรงไหนว่าห้องน้ำอ่ะ
ทำกับพี่มุกครับเมื่อกี้ครับ
ทำแล้วเหรอ
เขาทำกับพี่มุกครับ
พี่มุกทำแล้ว
ทำแล้วครับ พี่มุกทำอยู่ใต้อาคารเหลืองครับ
อ๋อ ทำกับพี่มุกแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อยู่ทางไหน ทำตรงไหนครับ ทำตรงไหน
อาคารเหลืองครับ
อาคารเหลืองนี่นะ สองห้องเลยนะ
ใช่ครับ
สัมภาษณ์อย่างนี้ก็พอใช้ได้อยู่ เพราะว่าเขา ถ้าเรารอให้ครูถ่ายมันก็ไม่รอไม่ไหวเนาะ เออ ตกลงเราได้ทำจริงๆ นะ
จริงครับ
เออ เก่งมากงั้นนะ ถ้าทำจริงๆ เนาะ ทำกี่คน
สองคนครับ สองครับ
<laughs> ใครบ้าง
พี่มุกครับ
พี่มุกกับเราเนี่ยนะ อ๋อ แล้วมีสี่คน ใครน้อยสี่คนเนี่ย มีสี่คนทั้งหมดอ่ะ
สบายดีครับ
เออ เก่งเก่งเก่ง อันนี้เวรเปิดไฟเปิดน้ำ
เปิดไฟครับ
สบายแล้วเนาะ เออ โอ้ เวรหอนี่ใครไม่รู้เนาะ เวรหอเนี่ย ไปดูรายชื่อเวรหอหน่อยเนาะ
คนนี้บอก
ใครเหรอเนี่ย พี่มุก ใครอ่ะ เออ พี่มุก โอ้ เก่งมาก พี่มุกทำคนเดียวเหรอ พี่มุกทำกับใครอ่ะ ทำกับใครนะ เมื่อกี้บอกว่าทำกับไอ้ปัทวีไม่ใช่เหรอ ธาดาเนาะ อ๋อ พี่มุกเรา
โอ้ นี่ตอนนี้
อะไรนะ
หญ้าสูงแล้วครับ
ฮะ หญ้าสูงแล้วเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวคอยนั้น แล้วใครตัดหญ้าตอนนี้
ไม่รู้ครับ ไม่มีใครตัดหญ้าครับ
มีนะ เขาบอกณัฐพัฒน์จะไปตัดอ่ะ อันนี้พี่มุกทำ ธาดาทำตอนไหนอ่ะ ธาดา
ห้องโน้นครับ
ห้องโน้นเหรอ
ครับ
ห้องไหน อ๋อ ห้องทางโน้นน่ะนะ
ครับผม
โอ้ พี่มุกนี่รับผิดชอบงานสุดยอดเลยอ่ะ เนาะ แค่ธรรมดาละ ทำ ตอนนี้ได้ นี่เห็นไหม ทำความสะอาดเต็มที่เลย ปัญจพลทำอะไรครับ ถอนหญ้า ปัญจพลทำอะไร ทำหรือยังครับ ไปทำตอนไหน นั่นเห็นไหม ปันไอ้ปะเออพี่มุกเนี่ยโหสุดยอดเลยอ่ะ
พี่มุกนี่ไม่เห็นครับ
เขามีความรับผิดชอบจริงๆเลย
วันเดียวครับ
รับผิดชอบดีมากเลยอะเนาะไม่ใช่ธรรมดาเนาะไปถอนหญ้า เออปัญจพลปัญจพลในขยะอยู่ไหน เว้นขยะใครอ่ะ
ตอนนี้เขาทำงาน
อ๋อ
คนทำดีสิเนาะ
เออนั่นแหละนั่นแหละอ๋อเว้นขยะ
เออคนเก็บขยะเลยบอกว่าไม่สงสารผมเลย
<laughs> โอ้อันนี้ยังไม่นั่นเนาะเอาให้เต็มก่อนมั้งเนาะ
โอ้มาเต็มแล้ว
นั่นนั้นเหลือเยอะเลยอ่ะ
เวลามัดมันต้องใช้อันนี้เยอะนะครับ
ต้องใช้อันนี้ยก
ครับถ้าไม่
เห็นไหมเวรขยะก็มา
เ
ไม่เอารถมาใส่ ปัญจพลเอ้ย
เจ้าอยู่ไหน
<laughs> ไล่ไข่กิน ปัญจพล ในรถขยะอยู่ไหนเยอะ ปัญจพลทำเวรถอน เอาแบบนี้แหละ ปัญจพลใครๆอีกอ่ะ ปัญจพลและยศพัฒน์ยศพัฒน์เนาะอ่ะตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน โอ้หญ้ามันออกดีจังเลยอ่ะ ตรงนี้ เป็นแนวมาเลย รู้สึกว่ามันแซงคิวตัวนี้ตลอดแหละ มันแซงหญ้า มันแซงปูนซีเมนต์เนาะ มันแซงปูนซีเมนต์อ่ะ <laughs> แซงปูนซีเมนต์ปูนซีเมนต์สู้ไม่ได้อ๋อ ได้นิดได้หน่อยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าการถางหญ้าเนี่ยมัน เราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆมันก็หายเองอะนะแต่ถ้าเราไม่ทำเลยมันก็เต็มอยู่เหมือนเดิมอะเนาะ
เสร็จแล้วครับ
ทางนี้ออกสักหน่อยนี่ที่มีเล็กลูกๆ อันนี้ออกหน่อยเนาะ ตรงนี้หน่อยนะเพราะว่าเราเอาไหนๆก็ทำแล้วทำให้สวยเลยตรงนี้ มานี่ครับตัวนี้จากโน้นมานี่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวยังมียศพัฒน์ยังไม่ทำ
เดี๋ยวพันนี้มันมาช่วยเลยครับ
เดี๋ยวจะบอกให้เอาอันนี้ตัวนี้มานี่เลยครับนี่ ยศพัฒน์เพราะว่าทางเดินทาง
เดี๋ยวให้ยศพัฒน์มาเก็บ
มันเขาไม่มาไง เราทำก่อน
ครับแล้วก็ให้มันมาเก็บ
<laughs> ให้มาเก็บได้แกเคยใจทำดีวะ ให้มาเก็บได้แต่ถางก่อน หลอกให้ถางก่อนแล้วหลอกให้เก็บ <laughs> เดี๋ยวเขาจะมาเก็บอยู่แล้วล่ะสวัสดีครับขอให้ถางก่อนไม่มีปัญหา เพราะว่าเราถางนิดถางหน่อยนี่ก็ถือว่าดีกว่าจะอยู่เพราะว่าหญ้านี่นะถ้าเราไม่ถางเลยนะโอ้ยมันออกดีขนาดเลยล่ะ มันชอบฝนด้วยหญ้าเนี่ยนะ คือเก็บไม่ยากหรอกเก็บอ่ะเนาะ ค่อยๆทำไป ทำทุกวันนี้ก็คือ ไม่ใช่เราจะเหมาทำวันเดียวเช่น ทำแบบนี้คือว่าทำทุกวันนะมันมีประโยชน์กว่าเยอะ ไอ้ที่เขาไปเหมาทำวันหยุดวันอะไรเงี้ยมันโอ้ยคนมาเยอะเลยอ่ะ อันนี้คือทำทีเดียวเลย ทำให้เสร็จจบไปเลย ทำให้เสร็จทีนิดทีละหน่อยก็ยังดี ปิดถนนหรือยังประตูอ่ะไปปิดซิมีหน้าต่างเลยไม่ปิดเลย ล็อกคล้องด้วยคล้องยังอ่ะ คล้องเนี่ยคล้องกุญแจด้วยไปคล้องไปหน้าต่างปิดหรือยัง ไปคล้องด้วยคล้องด้วยคล้องกุญแจด้วยไม่ต้องล็อกแต่ว่าเราคล้องไว้เหมือนกับห้องครัวนั่นแหละ ต้องไปคล้องไว้ ปิดหน้าต่างอะไรหมดแล้วฝีมือของปาเปรมฤดี เปรมฤดีขยันมากเลย รับผิดชอบหลายห้องอยู่ ปิดหน้าต่างปิดอะไรเรียบร้อย ปิดหน้าต่างเสร็จแล้วก็ กองไว้ก่อนไม่เป็นไรเพราะว่า ปิดหน้าต่างแล้วคล้องเลยคล้องกุญแจน่ะไม่ต้องล็อกเพียงแต่คล้องอย่างเดียว คล้องอย่างเดียวแค่นั้นแหละหายห่วง ป้องกันหมา ดีมากเลย เห็นไหม ปัญจพลทำงาน ปัญจพล ดูหน้าทางโน้นเนี่ยอันนั้นขยะยังไม่นั่นเลย พอดีคุยจะไปดูขยะก่อน ขยะนี้เขาได้เต็มรถหรือยังไม่รู้ เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวคอยเก็บที่หลังกองไว้เดี๋ยวมีคนมาเก็บอยู่ เดี๋ยวคุยจะไปดูขยะก่อน ไม่มีใครช่วย ชัยวัฒน์ทำคนเดียว โอ้มีคนเมื่อกี้อยู่ ฮะ ตะวันด้วยอ่ะ ตะวันทำกับชัยวัฒน์ ตะวันกับชัยวัฒน์ ชัยวัฒน์นี่ขยันเหมือนพี่เลยอ่ะ
ผมขี้เกียจที่สุดในโลกแล้ว
ทำไมขี้เกียจ อ่ะดึงขึ้น ดึงขึ้น เนี่ยกองเบ้อเร่อเลย นั่นตะวันตะวัน
โอ้ผมเมื่อวานนี่ผมถ่ายคนเดียวเลย
ฮะ ไม่ได้มัดไม่ได้มัดเลยนะทำไงดีฮะ ไม่มีเชือกเหรอ ไอ้นี่อะไรเนี่ย
ไปได้ไหมครับ ยังไม่
ไอ้นั่นมีเหลืออยู่เนาะ
ยังไม่เตะครับ
ยังเหรอ ไอ้นี่ยังไม่เต็ม
เตะเตะครับ
ฮะ
วันนี้มีเหลืออยู่ครับ
ยังไม่เต็ม
เตะครับ
ไอ้นั้นไม่มีใช่ป่ะ
ไม่มีครับยังไม่เตะครับ
เทใส่ขยะ
ไอ้กรณี
เฮ้ยนั่นเทจากโน้นมานี่ เทอันนู้นมานี่เทมาโน้นมานี่
เตะเลยครับอันนี้ไม่ได้แล้วครับ
มีเหลืออยู่เห็นไหมน่ะ ตั้งเห็นไหม ไทยเทกัน ไทยเท เฮ้ยไม่ได้เทถูกต้องถูกต้อง เรียกว่าเทใส่เลยเราก็ได้ประโยชน์อีก ใช้ประโยชน์ได้อีก
ให้ทำไม
แต่ว่าวันนี้เวรอาหารใคร
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เนาะ
อรำไพก่อน
ฮะ เออ อรพันธ์เหรอ อรพันธ์เนาะ นั่นเห็นไหม เต็มแล้ว ขยะเห็นไหมนี่ ได้คุ้มค่าเลยอ่ะ คุ้มค่าเลย ถุงละ ถุงดำนี้อันใหญ่ก็มี เล็กก็มีเนาะ มัดหัวมัดหางมัน
จะมันเหมือนในตัวเป็น
เอาเชือกแถวนี้ไม่มีเหรอเชือกอ่ะ เออ มัดแบบนั้นเลยเนาะ เออ มัดแบบนั้นก็ได้ ใส่ วรดา อ่ะ ยก เออ ได้แล้ว ยกใส่เลย ปั้ง นั่นเห็นไหม ต้องใส่ให้หมดเลย เสียดายของ เสียดายของเนาะ
ไปขึ้นเลยครับ ขนาดท้องเชียว
เดี๋ยวให้ชัยวัฒน์ขึ้น
ไปขึ้นเลย
<laughs> เฮ้ย ดีๆ หน่อย เรียบร้อย ลงตัวแล้ว อรำพา โอ้ ฝึกอาชีพเลี้ยงไก่ อรำพาฝึกอาชีพเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่โรงเรียน มีทั้งไข่ มีทั้งไข่ มีทั้งทุกอย่างเลย อรำพานี่เก่งเนอะ ไม่ใช่ธรรมดาหรอก มีไก่เสร็จแล้วก็มีไข่อีก สำนักงานยุวเกษตร อรพามีกี่คนนี่ทำงานไก่กี่คนครับ มีใครบ้าง ฮะ อ๋อ อรพาเก่งมากเลย อันนี้คือ พืชผักสวนครัว ของโรงเรียนเนาะ นักเรียนพากันทำพืชผักสวนครัว ตรงนี้เนาะ บริเวณนี้ แล้วก็ไก่ด้วยเมื่อกี้เนาะเด็กนักเรียนชอบทำกัน ชอบทำงาน ตัวนี้ก็ใช้สำหรับการ เรียกว่า เลื้อยผักที่เลื้อยได้เนาะ ทำเป็นรูปร่างผักเลื้อยได้ ผักเลื้อยบนนี้ สวยมากเลย ผักเลื้อยผักเลื้อย ผักเลื้อยก็เป็นพืชผักสวนครัวอย่างหนึ่งเนาะ พืชผักสวนครัว ผักเลื้อยได้เนาะ เลื้อยขึ้นข้างบน แล้วต่อไปก็ตรงนี้อีก ตรงนี้ก็เป็นพริก พริกของนักเรียน พากันทำดี แต่หญ้ารู้สึกว่ามันออกดีเนาะ นี่พริก ผลงานของนักเรียน ปลูกพืชผักสวนครัว หญ้านี่มันออกดีจังเลย พืชผักสวนครัวรั้วกินได้เนาะ อันนี้ก็คือพริกของแท้เลย กินได้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะได้ อัปโหลดต่อ